กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยครับ ก็วันนี้เราอยู่กับช่อง PPNON N2 กันนะครับ ก็เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดู10อันดับ ranking ของน่าจะเป็นของโลกนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเอาเป็นว่าของเกมนี้แล้วกันนะครับทุกคน วันนี้หัวข้อ topic คือ 10 อันดับ ranking ของ eFootball ว่ามีใครบ้าง และแผนการเล่นจะเป็นยังไง ไปดูกัน วิธีการเช็คก็ไม่ยากครับ กดไปที่แมตช์นะครับทุกคนก็เข้าไปที่ ranking ตามปกตินะครับ กดเข้า PVP นะครับ แล้วก็จากนั้นเข้าคำว่า ranking นะครับตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนี่ครับ อันนี้จะเป็น 10 อันดับ ranking ที่มันน่าจะเป็นตัด week ตัด week อะไรตัดเดือนอะไรของมันผมก็ไม่แน่ใจ แต่เอาเป็นว่าเป็น 10 อันดับ ranking ตอนนี้ที่ขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูอันดับ 10 ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นอันดับปัจจุบันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ทุกคนแต่ว่าเราเอาตามอันดับที่มันขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ โอเค ไปกันเลยอันนี้คุณล็อบ C it T C H ผมไม่รู้จักนะไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าครับโอเค ไปดูแผนเขากันเลยนะครับ แผนเขาจะเป็น 4-3-1-2 นะครับ แต่ว่าจะคล้ายๆ 4-2-2 นะครับ แต่ว่าจะดึงเอมากับดึงไอตัวนี้ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไร ดึงออกไปด้านข้างนะครับ แล้วก็เอากุลิตมาเล่นหน้าเป้านะครับ กุลิตเป็น Deep Lying Forward หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ก็สำรองก็ประมาณนี้ครับ มีตัวเปิดโหม่งมีตัวเปลี่ยนอยู่นะครับผม แต่คนนี้ก็ โอเคเราไม่อยากพูดอะไรเยอะเดี๋ยวเราไปทีมต่อไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน อันดับที่ 9 นะครับ คุณเอสแมนหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คแผนกันเลยนะครับ ก็แผนเป็น 4-1-2-3 นะครับผมก็ ประตูเป็นปีเตอร์ชไมเคิลแล้วก็ CB ฝั่งซ้ายเป็นเบลซี่ CB ฝั่งขวาเป็นไลกาแล้วก็แบ็กเป็นมาริดี้กับอะไรวะ ลืมชื่อละตูรามอ้าวคนนี้เขาไม่ได้เล่นอัคเคอร์แมนนะครับเขาเล่นเป็นเจอร์ราดหรือเปล่าร่างนี้ผมจำไม่ผิดถ้าเป็น box to box หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็น hole player นะครับของชไนเดอร์นะครับ แล้วก็เปดี้นี่น่าจะเป็นโฮเหมือนกันหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจครับ อุ้ยแต่โฮโฮหมดเลยนะทุกคน แล้วก็กองหน้าเป็นเอโต้กับฟานบัตเทนนะครับผม ตัวเปลี่ยนหลักๆน่าจะเป็นเบลแล้วก็โยฮันครับนะครับคิดว่าแล้วก็มีกุลิตอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้โหใส่กองหน้าหรือตัวบุกมาเยอะมากนะครับผม ไม่ว่ากองหลังไม่ค่อยเปลี่ยนหรือเปล่า คนนี้น่าจะเน้นเปลี่ยนกองหน้านะครับผม โอเค เราไปอันดับต่อไปกันนะครับอันดับที่8สำหรับคุณ KZK 66นะครับผม โอเคเช็คแผนกันเลยครับ แผนเป็นโอ้คนนี้เป็นหลัง3นะครับทุกคนก็เริ่มแปลกตาออกมาแล้วบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็เป็น3 2 2 3นะครับผมก็ ตัวหลักประตูเป็นมานูเอลนอยเออร์นะครับผม เขาใส่ประตูสำรองมาไหมโว้ เขาไม่ใส่ประตูสำรองมานะทุกคนถ้าสมมตินอยเออร์ฟอร์มตกนี่คือยังไงอะแย่นะผมว่าเพราะนอยเออร์มัน เป็น showtime อะทุกคนเนาะ แล้วก็เขาเอาโรดี้ ดันลงมาเล่น CB นะครับแล้วก็ มีฟานเบคเคนบาวเออร์กับมาดินี่นะครับอุ้ย มันแน่นปะเนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่า ฟานเบคเคนบาวเออร์มันค่อนข้างเตี้ยนะครับแล้วก็ ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่เคยเล่นร่างนี้เหมือนกันนะทุกคนต้องลองเล่นดูผมก็ไม่แน่ใจส่วนรายการยื่นคู่กับวีเอร่านี่ก็ น่าจะโหดนะฮะคู่นี้ผมคิดว่า แล้วก็ซ้ายเป็นล็อบเบนนะครับผม อันนี้เขาจะเยื้องออกมาเป็นเหมือนปีกซ้ายนะครับผมปีกซ้ายตัวลูกแต่ว่าไม่ใช่ LWF นะครับแต่ว่าเป็นเหมือนปีกต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน ขออภัยด้วยครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นกาก้าหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่มาเทอุสนะครับ มันชื่ออะไรวะ เอ๊ะผมจำไม่ได้อะ แต่น่าจะเป็นโฮหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ซินจิ อันนี้ผมไม่รู้แล้วว่ามันไอสไตล์อะไรนะทุกคนกูดิดล่างนี้ก็เป็นโฮแล้วก็อันนี้เป็นโกพัชเชอร์นะครับ ตัวเปลี่ยนหลักๆน่าจะเป็น เบล เป้แล้วก็โรนัลดินโญ่หรือไม่ก็เอา ซิโก้มาปั่นนะครับคิดว่านะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคเมื่อกี้ดีอันดับเท่าไหร่แล้วอันดับ8นะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับ7กันเลยนะครับทุกคนก็CNFC อิกิหรือเปล่า โอเคผมไม่แน่ใจนะว่าผมอ่านอังกฤษไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับโอเคเราไปเช็คแผนกันเลยครับทุกคน แผนก็เป็น 4-1-3-2 นะครับแผนนี้ก็ค่อนข้างทั่วไปนะคนใช้เยอะนะครับ แต่ว่า อันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงนะทุกคนอาจจะเป็นสูตรของบางคนนะครับที่เขาคิดว่าถ้าเราเอาตัวที่ stat อะไม่ได้สูงมากอะเอามา drop นะครับมันจะทำให้เราเจอทีมที่ไม่ได้โหดมากอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนอันนี้อย่าไปหลงเชื่อนะครับ แต่ว่าบางทีมันอาจจะจริงก็ได้นะผมไม่รู้นะครับ โอเค ประตูเป็นปีเตอร์ชไมเคิลนะครับผม แบ็กซ้ายขวาเป็นโทมิยาสุกับบานินี่แล้วครับแล้วก็ซ้ายมือเป็น ลาโคนะครับ แต่เราโคล่านี้เป็นร่าง big time นะทุกคนหัวจะไม่ตกเนาะแล้วก็มีตูรามแล้วก็วิเอล่านะครับ ตัวนี้ กลาง น่าจะเป็นกลางรับที่โหดที่สุดแล้วบางเคียบคิดว่านะ แล้วก็ โยฮอนครับครับผมเขาจะดึง กองกลางตัวลุกออกไปด้านข้างนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น long ball นะเนาะมันก็จะดึงไปอย่างนี้อย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็ส่งให้แมสซี่ แมสซี่ก็จะส่งต่อให้กับกูดิตแล้วก็เอโต้นะครับ ส่วนตัวเปลี่ยนหลักๆ อันนี้เอาตามความคิดผมนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประมาณว่าเปลี่ยนเป้ลงมาแทนตัว อาจจะกูดิตหรืออีโต้ก็ไม่รู้นะครับเอโต้ดิอีโต้วะสัน <laughs> แล้วก็อันนี้เลเอานะครับก็เปลี่ยนมาไม่รู้ว่าอาจจะแทน3ตัวนี้นะครับ ที่ผมรู้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ คิดว่านะครับ เมื่อกี้ที่7หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปถึงอันดับที่6กันครับ ชาวาวนะครับ อันนี้เป็น อะไรวะ แผน 3-3-1-3 นะครับผมโอ้ ตัวคนนี้ไม่ได้เก่งมากนะครับทุกคนไม่ว่าฝีมือเขาจะไม่ธรรมดาแน่นอนเลยทุกคน ผมกลัวมากเลยนะครับ ทุกคนเวลาผมเล่นแรงแล้วผมเจอคนที่ตัวไม่ได้เก่งนะครับ แต่อันดับอยู่แบบสูงๆแล้วพวกเขาจะเก่งมากๆนะครับทุกคน ก็ประตูเป็นดีด้านะครับ เป็นร่างตันร้อยครับ แล้วก็ เป็นหลัง3ใช่ไหมทุกคน แล้วก็อุ้ยแผนนี้ก็เริ่มเห็นคนเล่นแล้วแฮะแผนหลัง3แล้วก็ประตูไอ้กองกลางเป็น2ตัวอย่างนี้นะครับทุกคน ผมว่าผมอาจจะต้องลองนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเล่นอะไรเงี้ยนะเนาะแต่ว่าสไตล์เป็น position นะครับทุกคน ไม่ค่อยเห็นคนเล่น position นะครับ ก็ CB อันนี้ผม ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละ อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้เป็นหลุยส์คอตต้าหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่คอตต้าโคต้านะครับของตัวนี้ แล้วก็วิเคนบาวเออร์ ย้ายจาก CB มาเป็นกองกลางตัวรับแล้วก็ไรกาดเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันครับ แล้วก็เป็นเนมา ตรงกลางลุกนะครับ ส่วนหน้าก็เป็นหน้า3นะครับ เป็นกองหน้าตัวหนึ่งแล้วก็หน้าต่ำ2ตัวนะครับ เป็นโดมินิเก้ ยืนคนละฝั่งกับแมสซี่ แล้วก็กองหน้าเป็น ซัวเรสนะครับ หลักๆน่าจะเปลี่ยนเป้ลงมาหรือเปล่ากับเดอะบอยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผม เพราะว่าตัวเขาไม่ได้เก่งมากครับ แล้วแต่ความถนัดนะเนาะ โอเคครับ ไปอันดับที่5นะครับ TikTok Bosch Jago หรือเปล่า ผมอ่านไม่ถูกเลยคนเอาจริง โอ้โห คนนี้เล่นหลัง5นะครับทุกคน แล้วก็ กองกลาง2ตัวครับ วีลายืนคู่กับมาเทอุสนะครับ มันชื่ออะไรวะ ชื่อเต็มมาเทอุสอะไรวะ จำไม่ได้เหมือนกันครับทุกคน ก็หลังจะมี5ตัวโหแน่นๆเลยนะฮะ จะมีแบ็คเปิดตัวหนึ่งเป็นลามแล้วก็ โอ้โหหลัง3ตัวนี่มีแต่ตัวโหดๆนะครับทุกคน แล้วก็แบ็คซ้ายนี่ผมจำชื่อไม่ได้นะ แล้วมีเบลแล้วก็ซัวเรสนะครับผม ตัวเปลี่ยนหลักๆน่าจะเป็นเลอาแล้วก็กูลิตนะครับแล้วก็เป้แล้วก็เอโต้นะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่เราพามาดูอันดับ เขาจัดทีมกันยังไงเผื่อทุกคนอยาก ใช้เป็นแนวทางนะครับทุกคน อันนี้อันดับที่4แล้วใช่ไหม ชื่อว่า Play for Skipper อันนี้ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับผมก็โอเคเช็คแผนกันเลยนะครับ คนนี้เขาก็จะลาก กองหลังมาอยู่ใกล้ๆประตูนะครับอันนี้จากที่ผมลองทำมานะครับผม รู้สึกว่ามันจะหลุดยากขึ้นนะครับแต่ว่า มันจะไม่ค่อยเข้าบอลนะครับ อันนี้ เวลาผมลองแล้วแบบ ถ้าเราลากไอ้กองหลังมาครับอันนี้เป็นความเชื่อผมนะ เวลาเราทำอ่ะคือเราต้องบังคับตัวให้มันเข้าบอลดีๆนะครับไม่งั้นมันจะไม่ค่อยเข้าบอลนะครับ ก็ ประตูเป็นเป็นปีเตอร์เช็คนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นปานินี่ร่างเก่าแล้วก็รายการนะครับขวาตูลาวซ้ายก็ตาโคต้านะครับ กองกลางก็แน่นๆเลยนะครับผมเซดอฟ เวล่าแล้วก็อันนี้ใครวะ ลืมชื่อแหละ ช่างมัน กองหน้าก็ลูมินิเก้กับผู้หลินนะครับช่วงหนึ่งเป็น meta มากเลยนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นเดนเวดนะครับผม เดนเวดก็เป็นกองกลางตัว top ๆเลยนะครับส่วนตัวเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นชิเซนโก้อันนี้มันชื่ออะไรวะเขาเด็ดปะปาตินี่อะไรแบบนี้นะครับทุกคนมาที่อุดอะไรแบบนี้เลยครับ วาเวนเด้นะครับ แล้วแต่เนาะอันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเกมนี้มัน pay to win นะครับทุกคนแต่ เอาความเชื่อความคิดผมตรงๆนะ ถึงมันจะ pay to win ก็จริงอะแต่ผมว่ามันไม่ขนาดนั้นว่ะเพราะว่าแบบบางคนอะทีมมันไม่ได้โหดเลย ยังขึ้นแบบถึง rank แบบที่มันแบบสูงๆได้อะคือคนต้องเก่งอะไม่ใช่จะอ้างแต่แบบ pay to win อย่างเดียว คือบางทีอะการ์ดเขียวอะเราสามารถเลือกตัวที่มันแบบเก่งๆมาใช้ได้อะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ตัวเก่งๆก็มีเยอะเนาะ แต่สำหรับผมก็คือคนที่เติมก็คือเขาชอบมันเป็นความชอบของเขานะครับที่จะได้ดูทีมสวยๆนะครับ คือบางคนแต่ดูถูกว่าแบบ เติมแต่ตัวฝีมือไม่เก่งอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่ว่ะ คือเงินเขาชอบมันก็เรื่องของเขานะครับ ไม่ใช่เราจะไปแบบ พูดกระแดกกระเดะเขามันก็ไม่ใช่นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็นอกเรื่องมาเยอะโอเคเราไปดูกันต่อเลยนะครับ นี่ลืมอ่านชื่อเลยทุกคนแป๊บนึงนะคนนี้ชื่อกาโดหรือเปล่ากาโดโลหรือเปล่า03แล้วก็เน็กนะครับ โอเคเป็น 4132นะครับอุ้ยแผนดีก็น่าเล่นนะผมว่าสำหรับลองบอลนะ กองประตูเป็นปีเตอร์เช็คนะครับซ้ายเป็นอะไรวะ ผมต้องอ่านชื่อทุกคนผมจำไม่ได้อะ แต่ว่าก็อ๋อดึงรายการนะครับผมมาเล่นกองหลังคู่กับอาราโคนะครับ เพราะหายใจไม่ค่อยออกเป็นหวัด ขวาอ๋อเบกูบี้อันนี้เบกูบี้จำได้ละอันนี้ก็คือตูรามนะครับด้านขวาแล้วก็ ซ้ายเป็นไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะผมชอบอ่านว่าฮอร์เน็ตนะทุกคนแล้วก็โอ้แบสซี่ตัวนี้บั๊กนะทุกคนผมว่าเก่งมากนะครับค่อนข้างแข็งแล้วก็คมนะครับ กองหน้าไอ้กองกลางตัวลุกข้างหน้าก็จะเป็นไก่ก้านะครับแล้วก็กูลิตคู่กับซัวเรสเฮ้ยรู้สึกว่าช่วงนี้กูลิตคู่ซัวเรสจะมาแรงมากนะครับทุกคนเนาะ แล้วก็ตัวเปลี่ยนน่าจะเป็นเลอาปาตินี่เบลแล้วก็เอโต้นะครับผมนะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนยูฮันครับลงมาบ้างแล้วก็เซดอฟอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับอาจจะประมาณนี้นะครับผมก็ อันนี้เป็นอันดับที่3นะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็อันดับ1เลยนะครับทุกคนอันดับ2ก็จะเป็น Love X Army Army เหรอ ผมอ่านไม่ออกทุกคน ผมฉลาดน้อยต้องขอโทษด้วยนะคุณ คนนี้เล่นเป็นแผน 4-3-3 นะทุกคน ก็เป็นบุฟฟอนนะครับประตูนะฮะแล้วก็กองหลังก็จะเป็น กองหลังก็จะเป็นอุ้ยฮะ อันนี้ผมไม่รู้ทุกคนว่าเขาปรับยังไงปกติมันจะหลัง4ไม่ได้นะครับเป็น C เป็นเซนเตอร์แบ็กอย่างเงี้ยนะ เขาปรับในคอมหรืออะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน มันต้องมีวิธีของมันนะครับผมเหมือนเคยเห็นอยู่นะครับแต่ว่าถ้าปกติเราจะปรับ CB ได้แค่3ตัวนะทุกคนก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่ามันทำยังไงถึงจะทำได้นะหรือว่าทำไม่ได้นะครับปัจจุบันก็ อาจจะทำไม่ได้แล้วหรือเปล่า หลังก็เป็นหลัง4ครับทุกคนก็มีไลการ์ดมี อันนี้ชื่ออะไรวะ ก็หลังลิเวอร์พูล ช่างมันลืมละ อันนี้นิต้าแล้วก็ อ๋อฟานได แล้วก็มีเวเอล่ามาเทอุสแล้วก็ เอากูลิตมาเล่น CM หรอโอ้ปกติส่วนมากก็จะเอากูลิตไปเล่นข้างหน้านะครับแต่ว่าคนนี้เอากูลิตมาเล่น CM เฉยนะครับ ก็อาจจะโหดนะครับผมเพราะว่ากองหน้านี่ก็โอ้โหไม่ธรรมดาครับ มีชิเชโกอีโต้แล้วก็ลูปิดิเก้นะครับผม ตัวเปลี่ยนหลักๆอาจจะเป็นโคโลมาเปิดโบกแล้วก็ย้าย คาร์ลอสมาหรือเปล่านะครับก็อาจจะเอาเดลมาปั่นอะไรเงี้ย หรือไม่ก็เอาเบลมาฉีกนะครับทุกคนหรือก็ไปก็เอาพาตินี่มานะครับ ยิงนะครับยิงไกลนะครับ โอเคต่อไปน่าจะเป็นอันดับที่1เลยหรือเปล่านะครับผม โอเคแล้วก็คนนี้มาอยู่กับอันดับสุดท้ายแล้วนะครับอันดับที่1ของโลก น่าจะเป็นของโลกหรือเปล่าถ้าผมผิดก็ ขออภัยด้วยนะครับทุกคนอาจจะไม่ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นมิสเตอร์ซันหรือเปล่า โอเค let's go โอ้อันดับที่1เขาจะใช้เป็นแผน 5-2-3 นะครับทุกคนก็ เนี่ยครับเขาก็ไม่ได้เติมจ๋าขนาดนั้นทุกคน เพราะว่าบางตัวเขาก็ใช้ทดแทนอย่างคาร์ลอนก็ใช้ร่างธรรมดานะครับ ทุกคนแล้วก็ วีเอล่าอันนี้ก็เป็นร่างตั้งนานแล้วนะทุกคน เราไม่จำเป็นต้องเติมเยอะขนาดนั้นนะทุกคนและอยู่ที่ความชอบเราจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นปัปเป้ร่างนี้นะครับ ผมว่าปัปเป้โหดทุกร่างนะครับความคิดผม แล้วก็ตัวนี้ก็โหดนะครับมันชื่ออะไรวะลืมแม่งละ อยู่บัตติดอะ ลืมชื่อแล้วช่างมันแล้วก็คอตตากูต้าค่อนข้างโหดนะทุกคนเซริบาร่างนี้ก็โหดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เออว่ะแต่ว่าแรงสูงๆอ่ะผมเริ่มสังเกตเห็นว่าเขาเอาตัวเหมือนแบบมา drop ให้ทีค่าของทีมมันต่ำลงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เป็นความเชื่อเฉยๆนะครับ ก็น้องเรียนรู้ทางมานานแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูทีมเขากัน ประตูเขาจะเป็นชไมเคิลนะครับ แล้วก็ CB นะครับ ก็จะเป็นเวอร์จิลกับ วอลเกอร์นะครับ แล้วก็ ตรงกลางจะเป็น คานาวาโร่นะครับ แบ็กจะเป็นตัวลุกทั้งสองตัวเลยครับ เป็นลามกับคาร์ลอสนะครับ อันนี้เป็น เดทอยเยอร์ครับวีเอล่านะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เขาเรียกอะไร ผมจำชื่อไม่ได้เปโลหรือเปล่า เป็นน่าจะเป็นออกเซเตเตอร์อะไร น่าจะใช่นะกับประมาณว่ามันเป็นตำแหน่งที่ ไม่ได้เติมอะทุกคนก็คือแบบเหมือนคุมจังหวะมากกว่าครับ แล้วก็ เบลฉีกกระชากนะครับผมแล้วก็กุลิตร่างนี้โอ้คนก็เล่นเยอะเหมือนกันนะร่างนี้ เป็น deep lying นะครับ ก็แข็งเร็วแล้วก็อันนี้ผมจริงๆผมอยากได้อยู่นะช่วงนี้ผมไม่มีตังค์แต่ทุกคนก็ไม่เป็นไร แล้วก็มีเอโต้นะครับ ส่วนตัวเปลี่ยนหลักๆน่าจะเป็น ปาตินี่แล้วก็ไอตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะริเบอรี่แล้วก็ฟอร์รันแล้วก็ โอเว่นนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคน โอ้เสียงผมเริ่มแหบแล้วทุกคน ช่วงนี้ผมก็เล่นไม่เก่งเลยนะครับ แพ้บ่อยมากครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ก็คือเราช่วงนี้ไม่ใช่ดิผมจะพูดอะไรดีวะเริ่มเป็นงงแล้วเนาะ ทีมผมก็จะประมาณนี้ทุกคน ก็ พอได้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเคครับทุกคนขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ อยากจะให้ทุกคนเข้ามาดูช่องผมเรื่อยๆนะครับ จะพยายามลงคลิปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามาดู ขอบคุณครับ